สวัสดีค่ะทุกคน กิจกรรมวัยเด็กเนาะค่ะ <laughs> ผู้ใดจำได้แน่เนาะกิจกรรมวัยเด็กเนาะ ปล่อยวาว <laughs> ปล่อยวาว
ถ้าบ่สืบสานมันสิสาบสูญ
เออ กิจกรรมวัยเด็กเนาะผู้ใดจำได้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนี่เนาะ ค่ะข้างบนนี่เขาเอิ้นธนูวาวเนาะนี่แหละค่ะธนูวาวของจริงเนาะค่ะมันจะมีเสียงเนาะ วาวนี่ความสูงประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆเนาะค่ะ
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบเซนเนาะค่ะ ธนูวาวนี่ก็ต้องมีความกว้างยาวส่ำกันกับโตวาวเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพอสิโยนให้เบิ่งเด้อบัดนี้มันก็จะย้อนแสงนิดนึงเนาะค่ะเนาะขออภัยเด้อค่ะค่ะมันย้อนแสงเนาะ อันนั้นร้านทรายเด้อค่ะเด้อ ใส่เสือกใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะเพราะว่าวาวมันค่อนข้างใหญ่เนาะ มื้อนี้ลมบ่แรงเนาะค่ะแต่ว่าสิ โยนให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิเป็นเสียงจั่งใดเนาะ มาฟังเสียง ธนูวาวนำกันเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะค่ะว่ามันดังจั่งใดเนาะ
เอาหำหำ
ไปแล้ว นี่แหละค่ะยามคืนก็จะปล่อยไว้จั่งซี้เนาะค่ะเบิดคืนให้เพิ่น ไผคิดฮอดบรรยากาศเนาะค่ะนอนฟังเสียงธนูวาวเนาะ นี่ลงแล้วค่ะเอาลงแล้วเพราะว่าเพิ่นลมบ่แรงเนาะค่ะ
สั้นขนาดนี้
เออ
ที่จะกายเจ้าของสิ
เอารอลงมาเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะมื้อใดลมแรงๆก็จะเอาขึ้นใหม่เนาะ นี่แหละค่ะเสียงธนูวาวจะเป็นจั่งซี้เนาะ <laughs> ตอนลงคือลงจั่งซี้
ลงบ่ได้เว้ย
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นน้องเสียชีวิตแล้วบ่ <laughs> ขึ้นมาอย่างม่วนเนาะตอนลงจั่งใดจะว่าฮึมเลย <laughs> เออ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพิ่นลงแบบนี้แหละเนาะปกติก็คือลงจั่งซี้เนาะค่ะถ้าผู้ใดเคยเล่นก็จะรู้เนาะค่ะว่าเวลาลงมันลงจั่งซี้เนาะ
ลมบ่เพียงพอ
ลมบ่พอเนาะบ่มุ่นบ่พังเด้อค่ะนี่เหมือนเดิมนะคะอันบักใหญ่เนาะ ขอบคุณค่ะ เอาบรรยากาศทุ่งนายามนี้มาให้ดูนะคะพระอาทิตย์อัสดงแล้ว ที่บ้านนาพาสุขของแขเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะ นี่แหละค่ะลาพีพีไปด้วยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ผุนค่ะร้านนึงเด่นอีกอันหนึ่งอยู่พูนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ